มาจ้า EP 2ตามคำเรียกร้อง อันนี้ของพี่โบ อันนี้ของพี่บอล ไป อุ๊ย มาถึงก็เดินเลยเหรอ
หนึ่งช่องจ้ะ
หนึ่งนะ แล้วก็
อ่ะ เอาออกแล้วก็ปล่อยหมาจ้ะ
นี่นะ มีปล่อยหมา จ้า
ของพี่บอลยังไม่ทันออกจากจุดสตาร์ทก็โดนเล่นซะแล้ว
โดนเล่นซะแล้ว พี่โบรอดได้ไง อ่ะ บอกคุณผู้ชมหน่อยเท่าไหร่
3กับ1ก็เดินไป4 9จ้ะ
ไปจ้ะนับจากจุดสตาร์ท
1 2 3 4โอ้โห อยู่ข้างหน้ามาเลยจ้ะ
อ่ะ พี่โบนะ
อย่าเพิ่งปล่อยหมานะโอเค
อุ๊ย 6กับ1เป็น7 1 2 3 4 5 6 7อุ๊ย
โอ้โหอยู่ในถังขยะด้วย
พี่โบอยู่ถังขยะ รอดปลอดภัยจ้ะ
เฮ้ย
อุ๊ย
6กับ1 7เหมือนกันจ้ะฉันนำแล้วจ้ะ
แรงมาก
โอ้ย
อ้าว
เอาออกจากถังแล้วนะจ๊ะ
2กับหมาก็คือเดิน2 9
เดินก่อนแล้วค่อยปล่อยหมา
1 2
โอเค
ตัวนี้ของพี่โบ ตัวนี้ของพี่บอลอยู่แถวนี้แหละ อยู่แถวนี้แหละ
ไปลองดูกล้าๆวัดๆกันไปเลย นั่นแหละแล้วก็หยุดพอลุกพอ
ไป ดีมากไอ้หนู มันจะมาชนตัวเดียวไม่ได้
เธอไปยกมันทำไม
อ๋อลืมขอโทษขอโทษ กลับมาจ้ะ
กลับมาจุดถังขยะ
เอาแล้วงี้เราต้องกลับมาพร้อมกันแล้วทำไงอ่ะ
ก็อยู่ในถังเดียวกันก็อยู่ใกล้ๆกันไปก่อนเดี๋ยวถ้าอีกคนนึงขยับก็ค่อยเข้าไปในถัง
โอเคอ่ะ
เธออยู่ไป
เพราะว่าเดี๋ยวเธอต้องเดินเนาะเผื่อเธอต้องเดิน
ฉันอยู่ใกล้ๆตรงนี้ก่อนสมมติอยู่ในถังขยะเหมือนกัน
2กับหมา
สองกับหมาพี่บอลก็จะเดินก่อนสตาร์ทออกจากถังเนาะก็จะเป็น1 2
1 2 โอเค
ปล่อยหมา
พี่โบสบายใจละก็เลยจ้ะ
สวดมนต์เลยสวดมนต์รอเลยจ้ะ ยังไงยังไง
ชนไปเลยชนไปเลยไปนู่นไปนู่น
ชนไปเลยฉันไม่ต้องไปชน ไม่
ไปนู่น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 
นั่นแหละเข้ามุมไป
2กับหมาเหมือนกัน
ออกมาจากถังขยะที่ปลอดภัยแล้ว
1 2เอาละ ฟังหน่อย
ปล่อยหมาจ้ะ ไปจ้ะน้องปาร์คที่รักยังไงยังไงยังไง
โดนแน่
เอาไปไปไหนงงงไปก่อนงงงไปงงงไป
โอเครอด อุ๊ย
6กับ2 8นะจ๊ะ1 2 3 4 5 6 7โอ้โหไกลจริงแต่ก็เสี่ยง
1 ไป6 1 2 3 4 5 6เอาละ
หมามาไหม
เอาละ อุ๊ยรอดครับ
4บวก2จะเป็น6 1 2 3 4 5อ้าว
โอ้
หมามาเลยจ้ะมาเลยจ้ะปล่อยมาเลย
พี่บอลทำอยู่ถังขยะอ่ะ
ปล่อยมาเลยจ้ะ
อุ๊ย
อุ้ยโหไกลใช่
8 1 2 3 4 5 6 7อ้าว
ไม่มีถังให้อยู่จ้ะ
อยู่กับพี่บอลไม่ได้หรอ
ไม่เธออยู่ตรงนั้นแหละเธออยู่ไม่ได้ หมามาหมา2อันไป โอ้โห
อุ๊ย
4
เอาเข้าเส้นชัยหรือเปล่า ต้องนับเราด้วย
อ๋อ 1 2 3อ้าว
เดี๋ยวหันนี่
finish จ้ะนี่
นี่
finish แล้วจ้ะพี่บอลเข้าเส้นชัยพี่บอลชนะจ้ะรอดปลอดภัย
พอพี่บอลถึงตรงนี้ก็เข้าบ้านหนีหมาได้สำเร็จ
ใช่ สำเร็จ